Too many damn people around here.
แผนก เช็คคุณภาพลำไยนะคะ
Oh, where's Mama?
ดูสิ
Where's Mama? Oh, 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 oh,
อร่อยไหม
oh.
โอ้ย
Ah, oh, oh,
โอ้โห
oh.
จริงจังมาก
Go, go. What's up, yo?
นี่นะคะ วิธีการคัดลำไยนะคะ
What's up,
แกะเปลือกออก
Oh,
ดึงนิดนึง
oh, out, out.
ใครจะได้ลูกนั้นไปอ่ะ
We have work to do here.
แกะเปลือกนะคะ แกะเปลือกแล้วก็ชิม นี่นะคะ วิธีการเก็บลำไยนะคะ ฉบับดอลลาร์ คือการค่อยๆแกะเปลือกออก ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันแกะเปลือก ค่อยๆเคี้ยวนะคะ แงะเอาเปลือกออก เอาลูกออกมา โอ้โห อร่อย เอ้ย ทำไมกลืนเม็ดอ่ะ เรียกมา นี่นะคะ ค่อยๆแกะเปลือกออกมา ขย้ำนิดนึง ได้เม็ดออกมาค่ะ โอ้โห
Sit over here and play damn.
ไม่ต้องคายเม็ดนะคะ กลืนไปออก โอ้โห เม็ด ยังเหลืออยู่ลำไย เอาใหม่ เอาใหม่ หาลูกใหม่ หาลูกใหม่ <laughs> พอแล้วนะ